ออกมาเป็นใบ้คำทำท่านี่ตรงใจเลยตรงใจเลยเอ้าเชิญออกมาด้านหน้าเลยครับ เอาละครับถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยครับ เอาละครับถ้าพร้อมแล้ว30วินาทีจับเวลา
อะไรที่มันบินอะ
นก
มีคำว่านกครับ
กาบ
กาบ เป็ด
ที่มันอยู่ในน้ำอะ
อ้าวหลุดคำว่าน้ำออกมานะครับอ้าวโหคำตอบของเราคือนกเป็ดน้ำนะครับเอาเชิญประจำที่นะครับโอ้โหน่าเสียดายมากเลยอุตส่าห์ได้นกได้เป็ดแล้วนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าอย่าหลุดคำตอบออกมานะครับดันหลุดคำว่าน้ำออกมานะครับนกเป็ดน้ำนะครับก็คือสัตว์ปีกชนิดหนึ่งนะครับเป็นนกน้ำลำตัวป้อมปากแบนใหญ่หางสั้นมีแผ่นพังผืดยึดนิ้วเท้านะครับช่วยให้ว่ายน้ำได้ดีชอบลอยตัวรวมกันเป็นฝูงในแหล่งน้ำส่วนใหญ่จะทำรังตามริมน้ำด้วยพืชน้ำบางชนิดทำรังในโพรงไม้หรือซอกกำแพง
โอ
นะครับนก้เป็ดน้ำนี่ถ้าเป็นคนรุ่นราวคราวเดียวกับครูทอมเนี่ยนะครับจะเคยเล่นเมื่อก่อนจะมีวิดีโอเกมฮะเป็นเกมยิงนกเป็ดน้ำด้วยนะครับนานมากแล้วทันไหมครับน้องเจมส์